สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มา ผัดกะเพราเครื่องในไก่กันนะคะ ใส่น้ำมันก่อนนะ ใส่แค่นี้ เยอะไปไหม ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะคะ ให้น้ำมันเดือด ให้น้ำมันเดือดก่อนนะ นี่เครื่องในไก่ เครื่องในไก่เนี่ยเอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆแล้ววันนี้เราก็มาลวก ลวกหรือต้มให้มันสุกก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่ต้มให้สุกเวลาเรามาผัดเลยอ่ะ ข้างในมันจะไม่สุกอะค่ะเพื่อนๆต้องลวกหรือต้มก่อนนะ แล้วก็มาหั่นทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็มาผัดกะเพรา วันนี้จะใช้พริกแห้งนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ เนี่ยใช้พริกแห้ง ไฟแรงมากก็ไม่ได้นะ วันนี้ก็ต้องผัดเครื่องก่อน ผัดเครื่องให้มันหอมก่อน เพราะว่าเครื่องในไก่เรา เครื่องในไก่เรามันสุกแล้วใช่ปะเราก็ต้องผัด กะเพราก่อน ไอ้พริกให้มันหอมก่อน มันเป็น กะเพรา เครื่องในผัดพริกแห้งเพราะว่ามันหอมดีถ้าใส่พริกแห้ง พอมันหอมสักทีเนี่ยก็เอาน้ำหยดลงไปหน่อย มีความหอมไหม หลังจากนั้นเสร็จเราเครื่องในเรามันเครื่องในมันสุกอยู่แล้วใช่ปะ แล้วก็เครื่องในใส่ ไม่ผัดเยอะนะ เก็บไว้ใส่ลาบเลยนะ เยอะแล้วเนี่ย แล้วก็รวนเครื่องให้มันเข้ากัน ผัดกะเพราเครื่องใน ผัดเป็นกะเพราเครื่องในกึ๋นอะกึ๋นไก่อะค่ะ ตอนเราต้มทำความสะอาดมันอะใส่เกลือไปด้วยนะใส่เกลือลงไปตอนเราต้ม แล้วเนื้อไอ้เกลือมันจะเข้าไปในเนื้อมันหน่อยมันจะได้มีรสชาติ นี่ค่ะ พอเสร็จเราก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงอันนี้ เราเติมไม่ได้นะ มันก็จะมีน้ำตาลแล้วแต่เราจะใส่หวานไม่หวานแล้วแต่เราชอบ เราก็กะเอานะไอ้ที่น้ำซอสเราเนี่ย แล้วก็มีผงนัวแล้วก็มีซอส ฝาเขียวฝาขาวแล้วก็น้ำมันหอย เราก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานไปหน่อยนึงนะ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่เลย ใครทำกับข้าวไม่เป็น ก็ดูได้ค่ะแต่ถ้าใครทำเป็นก็ จะผ่านก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำแบบนี้ ถ้าไปผัด เครื่องในแบบที่เรายังไม่ต้มอ่ะ มันไม่สุกอะค่ะ เวลาเราไปกินมันแย่ๆถ้าเราทำอย่างนี้นะเรามั่นใจว่ามันสุกใช่ไหมคะ ตับก็ต้องต้มนะถ้าเราเป็นเครื่องในถ้าเป็นตับไอ้นั่นอะตับไก่อะไรเราก็ต้องต้มก่อนนะ ทำให้มันสุกก่อนแล้วค่อยเอามาผัด นี่ค่ะ ทำไฟใส่สักหน่อย เพราะมันสุกอยู่แล้วไง ถ้ามันสุกอยู่แล้วมันผัดนิดผัดไวเสร็จไวด้วย มันพอดีแล้วนะเพราะเราเติมพอดีแล้ว เราทุกอย่างเราไม่ต้องไปทำให้มันเค็ม เราทำให้มันจืดไว้แล้วทีนี้เราก็เวลาจะกินเราค่อยมาใส่น้ำปลาเอา นี่ค่ะ พอหลังจากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพรานี่ค่ะใบกะเพรา พริกอะที่ว่าเห็นเยอะๆมันเป็นกระเทียมด้วยนะ เพราะว่ากระเทียมสองหัวใหญ่อะเราชอบใส่กระเทียมแต่พริกมันไม่ค่อยเผ็ด นี่ค่ะ ใส่กะเพราลงไป เดี๋ยวมันยุบ กะเพรามันก็เหลือน้อย เพราะเราต้องกินของที่มันแบบ ไม่ให้มันเป็นหวัดอ่ะเพราะช่วงนี้มันคนเป็นหวัดเยอะมากเลยใบกะเพรานี่ก็มีประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ว่านี่เนี่ย พอเราใส่กะเพราลงไปเสร็จแล้วนะ มันก็จะเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะ เดี๋ยวเอาใบมะกรูดมาใส่หน่อย เนี่ยใบมะกรูดที่เราบอกว่าเก็บไว้กินนานๆนะ มันก็จะออกมาเป็นกรอบๆแบบนี้เราก็ใส่ไปเลย เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ไปตลาดไงมีใบกะเพราอยู่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ป่ะ เนี่ยเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป เสร็จแล้วเนี่ย ทำง่ายๆนะคะผัดกะเพราเรา ผัดกะเพราเครื่องในแต่เครื่องในเราต้องต้มไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้มแล้วมันไม่สุกเวลาเรามาผัดเลยอ่ะ แต่มันก็ต้องรวนก่อนนะทุกอย่าง เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม